สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า สวัสดีค่ะ น้องสาว หมายถึงอวัยวะเพศข้างล่างของคุณผู้หญิงนะครับ มีตุ่ม2แบบค่ะ คือแบบมีหนองกับแบบไม่มีหนอง แบบไม่มีหนองเป็นตุ่มนูนๆสักพักมันก็แฟบลงอะค่ะ ต้องรักษายังไงคะ แนะนำหน่อยค่ะ คำถามนี้นะครับ ตุ่มที่มี2แบบคือแบบมีหนองกับไม่มีหนองเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นตุ่มบริเวณต่อมเมือกที่อยู่ข้างๆช่องคลอดบริเวณแคมใหญ่นะครับ ซึ่งเรียกต่อมนี้ว่า Batholin นะครับ ต่อม Batholin เนี่ยเวลาที่มันมีหน้าที่สร้างนะครับน้ำเมือกออกมาที่ช่องคลอดนะครับ มีท่อเล็กๆเนี่ยสร้างน้ำเมือกแล้วก็ไหลมาที่ช่องคลอด มันจะหลั่งสารเมือกออกมาเวลาที่ยุ่งกับแฟนนะครับ หรือเวลามีเพศสัมพันธ์เพื่อช่วยหล่อลื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่อ